ตอนนี้ก็อยู่กับ Blake Hunter TH นะฮะ ก็วันนี้เราก็จะมา เล่นเกม PROTOTYPE 2 นะฮะ เป็นเกมจาก Steam ที่ผมซื้อมาไว้นานและนานมากๆ เพราะว่า ตัวเกมเนี่ยผมเคยเล่นจบไปแล้วรอบนึง แล้วก็อยากจะ กลับเอามาเล่นใหม่อีกทีนึงนะฮะ ผมก็ ขอแจ้งข่าวอะไรหน่อยนิดนึง คือในเหตุที่ผมเนี่ยไม่ได้ลง Far Cry เนี่ย Far Cry 5 ที่ผมแกะกล่องแล้วผมได้มาเนี่ย คือตัวผมเนี่ย หรือเอาง่ายๆคือคอมของผมมันเกิดมีปัญหานะครับ ก็เลย จะขออะไรดี คืออยากให้ทุกคนรอนะฮะ คือ อยากให้ทุกคนรอเกม Far Cry 5 ในช่องผม ก็อยากให้ทุกคนรอเนี่ย รอเจ้าเกมเนี่ยต่อไป เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดวันไหนผมว่างหรือมีตังเนี่ย เดี๋ยวจะเอา คอมของผมเนี่ยไปล้างนะฮะ ไปล้างข้อมูลออกให้หมด แต่ถ้าเกิดว่า ลงได้หรือเล่นได้เนี่ยก็จะเอามาอัดให้ดูแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็อยู่กับ PROTOTYPE 2 นะฮะ โอเค New Game เลยแล้วกัน บอกอะไรให้นะฮะ เจ้า Prototype ภาค 2 เนี่ย คือมันเป็นเหตุการณ์จาก ภาคแรกกับภาค 2 มันเชื่อมต่อกันนะฮะ ก็เราก็มาเริ่ม เนื้อเรื่องกันเลย ไม่ได้เล่นจริงจัง ลืมบอกไม่ได้เล่นจริงจัง นะฮะ เล่นแบบเอาความ สนุกความบันเทิงนะ ตรงไหนที่ผมแปลได้ หรือว่าตรงไหนที่พอแปลได้ก็เดี๋ยวจะแปลให้แล้วกัน อันนี้คือเหตุการณ์จาก โอ้ยพูดไม่ออก จากตุ้ยไม่ใช่พูดไม่ออกแล้วกู <laughs> จากภาคแรกนะฮะเอาง่ายๆคือภาคแรก อธิบายได้แค่นี้แหละ คือภาคแรกมันเกิดเรื่องที่ เชื้อไวรัสได้แพร่กระจายไปทั่วเมืองของนิวยอร์กแล้วมันก็ จะบอกเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันก็บอกว่ามีเชื้ออยู่ชนิดหนึ่งที่ถูกปล่อยออกมาจากห้องแลบแล้วก็ทำให้ ทุกคนเนี่ยติดเชื้อไปกันหมดนะฮะในตอนที่อยู่ภาคแรกนะฮะ มันก็จะบ่งบอกว่า เชื้อประเภทนี้มันลามไปถึงเมืองอื่นๆนะฮะ นี่ครับข่าวก็ออกกัน ทั่วเลยนะฮะ ทุกคนตายกันหมด พอตายขึ้นมาปุ๊บลุกขึ้นมาเป็นซอมบี้กันหมดเลยนะฮะ เอาง่ายๆคือเป็นเชื้อประเภทหนึ่งนะฮะที่รักษาแล้วไม่หายนั่นเอง แล้วเจ้าหน้าที่ก็คุ้มกันอย่างหนาแน่นทำให้ประชาชนอยู่อย่างลำบากแล้วก็ถูกฆ่าตายกันหมดนะฮะนี่นะฮะ ข่าวมันก็ออกแบบ ไปเยอะเลย นี่ก็เผาทำลายร่างกายศพนะฮะ เปิดตัวนะครับ Prototype 2 ก็จะบ่งบอกเล่าจากภาคแรก นี่ก็โดนยิงนะฮะ ประชาชนบริสุทธิ์โดนฆ่า มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจมส์ อเล็กซ์ เมอร์เซอร์ จากเมืองนิวยอร์ก ก็จะมีการบ่งบอกจากพระเอกจากภาคแรกนี่คือเมืองนิวยอร์กนะฮะ เมื่อกี้นะครับแวบๆนี่คือเชื้อมันแบบ มันแพร่ระบาดตั้งแต่จุดแรกจุด2จุด3จุด4คือ เอาง่ายๆ เป็นแถบแดงหมดแล้วคือแถบแดงนี้ก็บ่งบอกว่า เป็นที่ติดเชื้อเป็นเมืองที่แบบ ไม่มีการบริสุทธิ์คือมีแต่เชื้อไปหมด แม่กับลูกก็ถูกแยกกันกักตัวนะฮะ เจ้าหน้าที่ก็กำลังหาวิธีการช่วยเหลือ นะฮะ แต่ประชาชนทุกคนในเมืองของนิวยอร์กก็ติดเชื้อกันไปหมด ก็มันทำให้มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยคือเป็นทหารเหมือนกันนะฮะ แล้วกลับมาบ้านปุ๊บเมียตาย
I miss you too, baby girl.
<laughs> นะฮะ
But don't worry.
พอจะไม่มี วั
Daddy come home.
นเก่าๆของลูกอ๋อ ปี 2009 เดโซนเหรอ เขตอันตราย อ๋อเลโซน เป็นเมืองที่ ไม่บริสุทธิ์นะฮะเป็นเมืองที่ร้างเอาง่ายๆคือเมืองที่ติดเชื้อ โดยคนที่มันทำเนี่ยคือเจมส์อเล็กซ์เมอร์เซอร์หรืออเล็กซ์เมอร์เซอร์นั่นเอง Red Zone นะฮะ เอาง่ายๆในเมืองนิวยอร์กนั่นเอง เมืองพระเอกของภาคแรกนั่นเองนะฮะ นี่คือน่าจะเป็นพระเอกกำลังเหลามีดอยู่เลย คมแล้วนะ น่าจะหันเข้าแล้วล่ะ
Ninja 3-3, this is Shogun. How copy?
ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้าง
Ballista 1-1 is Oscar Mike.
โอเค ตอนนี้ด้านนี้เคลียร์
ETA 2 minutes. Maintain present course.
ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหว เฮ้ย เมื่อวานนี้เองเป็นยังไงบ้างวะ กูอยากรู้ว่ะ ฮะ เมื่อวานนี้ไม่ค่อยดีเลยวะ แม่งเอ้ย แล้วเมื่อวานเนี่ยมึงเอาของของกูไปอ่ะ เมื่อไหร่มึงจะคืนกูสักทีวะ เออ เอาหน้า เดี๋ยวพรุ่งนี้กูคืนให้ รถ อ้าว มาจากไหนอ่ะ เอ้ย อื้อหือ โอ้ย ไม่ตายก็ไม่เหลือนะ เพราะว่ามันมีสิ่งของที่ถูกโยนมาเมื่อตะกี้ เอา นี่ตัวอะไรวะนะ พระเอกเราไม่ตายนะฮะ ยังรอดได้ ยังรอดอยู่นะฮะ โอ้ย รถมันพลิกคว่ำถึงขนาดนั้น มึงยังรอดอีกเหรอเนี่ย ทหารก็นอนตายกันเกลื่อนเลยนะฮะ เพราะว่าแรงกระแทกจากรถถัง ฮัลโหล มีใครอยู่บ้าง เฮ้ย มีใครตอบบ้างเนี่ย ช่วยตอบที วอวิทยุ เฮ้ย บอกว่ามีใครอยู่บ้าง ช่วยตอบที
Shogun,
โอเค
this is Ninja 33.
ตอนนี้ผมยังอยู่ในสถานที่เดิมอยู่
What's your squad
โอเค รับทราบ เดี๋ยวไปรับ
Verifying.
โอเค เลิกเลย เดี๋ยวจะมีคนมารับแล้วนะฮะ เอ๊ะ ตัวอะไรเนี่ย บินไปนู่นละ นี่นะฮะ เจ้าตัวปัญหาของภาคแรก โอ้ย โอ้ย มึงลงมาที เหมือนนิวเคลียร์เลย
Holy shit.
ไอ้นั่นปิวเลย โอ้ เวน อเล็กซ์
Alex Mercer.
เมอร์เซอร์ ฮะ ว่าไงนะ อเล็กซ์ เมอร์เซอร์เหรอ ตอนนี้มีคนพบอเล็กซ์ เมอร์เซอร์อยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว ใครก็ได้ ไปรับเขาที่ อ้าว โอเค เดี๋ยวจะส่งฮอไปรับอีกไม่ช้านี้ คงจะถึงที่หมาย
Red Crown be advised.
เองไม่มีทางรอดไปได้หรอก
I'm not in fucking Blackwatch.
วันเนี้ยแหละ อ๋อ หยิบมีดมาแล้ว เอาแล้วนะฮะ เชือดคอ ตายไปนะ
What the?
อะไรของมันวะ โอ้โห แรงผลักดันของอเล็กกับเจม แต่เจมเป็นมนุษย์ แต่อเล็กไม่ได้เป็นมนุษย์นะ ดูจากความสามารถเมื่อกี้ละ ทำให้เจมปิวไปโดนรถเมื่อกี้ โอเคนะฮะ แรงอัดทำให้เขาไม่ตาย แต่หยิบรูปขึ้นมา นึกหน้าเมีย โอเค แรงขึ้นเริ่มมาแล้ว มึงตายซะ การแทงของมึง โอ้ย แทงหลัง โอ้แทงท้อง มันไม่ตายหรอกไอ้เจมส์ น่ะ เห็นไหม ความสามารถของมันสูงจริงๆ โคตรอึดบอกเลย
What else you got?
แน่จริงก็ตามมา ท้า ถึงจะมีมีด
The hell is this punk up to?
ก็ไม่กลัวนะฮะ ทหารคนนี้ เอ้ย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  มันจะหนีไปไหนอะ จะหนีคนอย่างกูได้ยังเอ้ย ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย อ้าว
What? You think I won't follow you in there?
เฮ้ย แน่จริงก็อย่าหนีดิไอ้ตุ๊ด อ่าฮะ มันท้าผมท้านะฮะ มีดกับพลังของอาเล็กนี่ ไม่เทียบอะไรกัน เอาแบบให้มันชนะเนาะเพราะความแค้นนั่นเอง ฮัลโหล ช่วยผมด้วยอย่าทิ้งผมไว้ตรงนี้ โอ้เวน โอ้ไม่ ไม่โอ้ โดนกระ ขาดท่อนสองท่อนเลย ไม่น่าเลย ตายหรือเปล่าวะน่ะ ดูได้หรือเปล่าดูศพได้ไหมดูไม่ได้นะฮะ
I don't want to know what that was.
แต่ตัวขาดท่อนสองท่อนเลย โอเค
Mercer!
ไอเมอร์เซอร์
Don't you run from me!
ครั้งนี้แหละมึงหนีกูไม่ได้แน่อ่าฮะนี่ไงส่งฮอมารับแล้ว โอเค ไหนอะอเล็กเมอร์เซอร์มันอยู่ไหน ตอนนี้กูมารับแล้ว นี่ไงอยู่นี่ถามหานี่ไง ที จะมารับแต่กลับไม่ได้มารับนะฮะฮอโตครับเพราะอเล็กเมอร์เซอร์ไปถีบตรงหางปีก กด W spacebar หลบโอ้ย เหนื่อยไหมโอเค
You done running?
ครั้งนี้แหละมึงไม่รอดแน่ ฮะ อะไรวะ ตัวอะไรวะเอ้ยเอ้ยเอ้ย โคตรใหญ่เลย เอา วิ่งสิเอวิ่ง โอ้โหวิ่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ความสามารถมันสูงมาก อะไรวะกูวิ่งหนีหมดอ่ะกูไม่รอหรอกเอ กูไม่รอให้แม่งมาทำกูง่ายๆหรอก วิ่งดิวิ่งวิ่งวิ่ง เมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึง ถึงสักทีโอ้ยรอดนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันตัวอะไรวะนะ ท่าทางจะดุน่าดู
How's a virus make something like that?
เลย เอ้ยรอดนะฮะ เฮ้ยเปิดไปหมดเลย เฮ้ยอะไรวะ นานไงโอ้เฮ้ย กดแทงนะฮะแทงไม่ยั้ง เชือดปาดแทงเชือด ครั้งสุดท้ายเข้าหัว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวมันล้มทับกูอีกไอเวน
Off of me!
ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย บ้าชิบ โอเคเข้าคาซีน นั่นไงอยู่ข้างหลังมึงไง เฮ้ย แน่จริงก็มาสิ ได้ท้ากูนะ มึงไม่รอดแน่ เฮ้ยโอ้เฮ้ย เอ้ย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  มันไม่ตายหรอกความสามารถมันสูงดูดีๆเฮ้ยเอาปะโท ตายหรือเปล่าวะนะ เอา เหมือนมีคนมาช่วยแล้วนะฮะตอนนี้ อ้าว เหมือนว่า เจมของเราเหมือนว่าจะถูกรับสารพิษจากอเล็ก นะฮะถูกแทงเข้าไปอย่างจังเหมือนว่า ทำให้นึกถึงภาพเก่าๆได้นะฮะไอ้พวกนี้แม่งสุดยอด ภาพขาว ให้เดาว่าน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งอะ เสียงว่าจะเฮ้ย เลือดแม่งเยอะชิบหายเลยเอา ท่อดูดเลือดมาดินานไง เอาท่อดูดเลือดมา เลือดมันพุ่งไม่หยุดเลยนานไง ผ้าชิป เลือดกระชูดเลย อ๋ออันนี้น่าจะเป็นบอสนะฮะ
No man should have survived this. The system is flooded.
ไอ้นี่ต้องทดสอบสักหน่อย ละ
Which is why you're going to run these experiments, Doctor.
ว่ามันติดเชื้อมาหรือเปล่า เจมงงนะฮะตอนนี้
Heller is Gentek property now.
เดี๋ยวจะส่งมันไปอยู่ข้างล่าง ดูซิว่ารู้ว่ามันมีความสามารถหรือเปล่า ไม่เอานะออกมาตรงนี้
Said burn it.
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องดีแน่ๆโอเค โอเคเอามันออกไป มันปล่อยเราอยู่คนเดียวนะฮะสั่งให้ทุกคนออกไปข้างนอกเพื่อให้ทดสอบว่า เจมของเราเนี่ยได้รับพลังมาจากเจ้าอเล็กเมอร์เซอร์จริงหรือไม่ เรามารอดูกันดีกว่า
What?
ฮะ
Where am I?
ว่าไงนะจะให้ทดสอบอะไรเนี่ย
Fuck is this?
ไม่เอาสิ โอ้โห ซอมบี้ตัวเป็นๆอยู่ข้างหน้าเรา เจมส์จะเอายังไง กดต่อยเอ้ยเอ็ดเค กด คลิกค้างแล้วก็ถีบเอ้ย
Let me out of here!
พวกมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก เฮ้ยด็อกเตอร์ เปิดประตูอีกประตูหนึ่งสิ
Hey, I can hear you!
เฮ้ยเจ้าอีกใช่ไหมเนี่ย เอาละฮะเปิดก็เปิดอีกจริงๆโหครั้งนี้มันเปิดทีเดียวหมดเลย ให้ทำลายซอมบี้เอาได้ทำลายผู้ติดเชื้อจัดไป จัดไปถนัดเลยงานพวกนี้เนี่ย
I'm gonna kill you when I get out of here.
พลังกูเหนือฝ่าละ
Hey! You hear me?
คลิกกระโดดเอ้ยไม่ใช่กระโดด เตะนะฮะคลิกค้างเพื่อเตะ อุ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค โอเค มาเหอะมาเหอะ เฮ้ยมันปล่อยไฟออกมาทำไมโอ้โห โอเคส่งทหารเข้าไปเช็คว่ามันตายหรือยัง เจเหมือนว่าหมดสภาพ มีคนมาตรวจสอบแล้วนะฮะว่ามันตายจริงหรือเปล่า ไอ้สองคนนี้น่าจะ โชคชะตาน่ามาได้แค่ตรงนี้แน่ๆ เดี๋ยวมาเราดูกันดีกว่าเอ้าที มันตายแล้วครับท่าน โอเค ทำการยิงไป ว่ามันตายจริงหรือเปล่า โอเคโอ้ โอ้น่าจะยิงเข้าหัวด้วยนะ กด E เพื่อยก เฮ้ย เอ้ยชิบหายแล้ว มันเหนือฝ่าพวกเราแล้ว โอ้ยมันกินคนเป็นอาหารนะฮะ ฮะ นี่กูเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ใช่เจมส์มึงมีความสามารถเหมือนกับอเล็กแล้วตอนเนี้ย มึงไม่ธรรมดากูบอกเลยเจมส์ ตอนนี้ทุกคนก็ กลัวแล้วนะฮะเพราะว่าไอ้เจมส์นี่มีพลังเหมือนคล้ายๆคลึงกับอเล็ก
That's my cue to leave.
กินได้หมดแล้วตอนนี้ โอเค มันปล่อยไฟออกมาแต่เจมไม่ตายฮะเพราะว่ามันกินคนให้เลือดมันเพิ่มขึ้น ฮะเชียด มันไม่ตายว่ะ เหมือนว่าเจมน่าจะทนไม่ไหวละ เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยนี่ไงโดดออกมาจากกระจกโอ้โหยิงกระหน่ำ เอ้ย เอาใครทหารเหรอเอ้ามีฮอบินผ่านจะหนีรอดไหมเนี่ย อ้าวอีกสองคนอยู่ตรงนู้นหนีสิรออะไรละ เอ้ย เฮ้ยมีใครอยู่ไหมไม่มี เฮ้อโล่งอกเอ้ยเอ้า มึงมาจากไหนเนี่ย
What the hell is this?
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
It's what you're meant for.
เอง คง
It's why I chose you.
จำอะไรไม่ได้เลยสินะ
Fuck did you do?
มึงนี่ตัวดีเลยไอเวน
The Mercer virus.
เฮ้ยใจเย็นดิ
That's what they call it, right?
กูมาดีนะ เว้ย
Same virus 2 years in a row.
กูเนี่ย แหละเป็นคนมอบพลังให้กับมึงเอง
Same Black Watch doing the same.
เข้าใจไหม ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะกูคนเดียวเลย
Wake up, Heller. This is no
เอาน่ะ
outbreak.
ไหนๆมึงก็เป็นอย่างนี้ละ
This is a bioweapons test.
มึงก็ต้องควรใช้ อะไรที่ให้มันถูกต้องซะหน่อย
Designed by Gentek. Controlled by Blackwatch.
สำหรับไอ้คนที่กูปามาเนี่ย
Not me.
ก็กูเอง เนี่ยแหละ
This peon here's gonna poop.
เดี๋ยวกูจะทำอะไรให้มึงดู
James Heller,
มึงเอา
meet Blackwatch Lieutenant Mark Sunday.
ชุดให้ เจมส์เดี๋ยวนี้นะ พร้อมยัง เดี๋ยวจะทำให้
Let it come to you.
แล้วมึงจะได้เสื้อผ้า
Let the truth sink in.
อีกไม่ช้านี้ ดูนี่ซะ เอาละฮะ ทำให้นึกถึงภาพอดีตเก่าๆของเจมส์นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ทำให้รู้ว่าอเล็กนี่ได้เกิดเรื่องจากที่ไหนมาก่อนก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ ก็เหตุการณ์ของอเล็กนี่แม่งเยอะจริงๆ โอเค เรื่องราวของอเล็กก็ได้
What the hell is that?
ถ่ายทอดให้กับเจมส์เรียบร้อยแล้ว
Every living thing you consume makes you stronger.
คงรู้แล้วใช่ไหมว่ากูมันเป็น คนที่ไม่ธรรมดา
You take their shapes, you take their memories.
จงใช้สิ่งที่กูให้ไปเดี๋ยวนี้
I've heard you talking.
โอเค
I've seen your weird virus shit,
ไหนๆมึงก็ให้พลังกูมาละ
but I haven't seen nothing
กูขอจะยอมเป็นพวกกับมึงเลยแล้วกัน
believe you over them.
แต่ผมยอมรับเลยว่าการแต่ง
They cut you,
ตัวของอเล็กนี่แม่ง
but you became
จ้าบชิบหายเลย
to starve infected.
ดูชุดแม่งดิ
They tried to burn you alive.
มืดกับมืดไอ้เหี้ยฮูดแม่งโคตรใหญ่
I didn't release the virus. And I didn't kill your wife and kid.
ผ ลัก
So what do you want?
มาผลักไหล่กูอีก
You want to fight them?
I want to destroy them. Blackwatch, Gentek, and the virus.
เหมือนอเล็ก มันอยากให้เจมส์นี่ไปทำงาน
I want your help. There's something you need to do first.
เอ้ยไม่ใช่ดิ เหมือนว่าให้ไป
Gentek's been experimenting with the virus,
ทำลาย พวก
making all kinds of infected creatures.
เชื้อไวรัสอะไรอย่างนี้
You need that DNA.
และพร้อม DNA
When you're ready,
พร้อม ยังล่ะ
I'll find you. I forgot something.
เฮ้ย กูลืมบอกไว้ เดี๋ยวชุดมันก็เปลี่ยนให้มึงเองอะแหละ เฮ้ย อยู่ดีๆก็ได้เสื้อผ้าใส่ ไง โคตรเท่ โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ รอโหลดแป๊บนึง โอเค อยู่ที่ไหนวะเนี่ย มือโคตรกันดารเลย พร้อมทหาร2คนกับ หัวหน้ามันอีกหนึ่ง เป็น3คน ประชาชนถูกกักตัวนะฮะ ก็เหมือนกับ เราในนะตอนนี้ โรคระบาดก็ถูกกักตัวเหมือนกันนะฮะ นี่นะฮะ พระเอกเราเดินมาอย่างหล่อ น่าจะหนาวน่าดูอ่ะ โอเค เดินมาก็เจอเลย เฮ้ยเฮ้ย ใครบอกให้มึงพ่นวะ
Copy 25, SOP, over.
จับมัน หมอบลงกับพื้น หมอบลงไปหมอบลงไปเร็วๆ จะทำยังไงกับมันครับ เดี๋ยวเรารับคำสั่งอีกทีนึง เฮ้ย มึงจะไปไหนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว กูจำมึงได้นี่ มึงใครเนี่ย เอาละฮะ เหมือนมีคนจำเจมได้ก็เลยถูก ต่อยแม่งหมั่นไส้ โอเค กด E กับคลิก หลังจากนั้นกระทืบ ชิบหายแล้วเจอเจมโอ้ตอนนี้เจมกลายเป็นตัวอันตรายไปแล้วนะฮะ มีพร้อมฮอมาโอ้โหมึงงานงอกแล้วมึงเอ้ยเจม รอพ่อแต่ริบบิ้นแล้วหนีดิ
Better find some cover.
นี่คือความสามารถเฉพาะนะฮะ ไม่ต้อง free running ก็แบบ ฉิวๆเลยอย่างนี้เอ้ย ชิบหายละฮอแม่งมาว่ะแม่งเอ้ย ขอกินคนหน่อยแล้วกันเป็นอาหาร มานี่มานี่มานี่ มากินหน่อยแล้วกันไม่ว่านะ เห็นดิรอจะรอให้ใครมาตัดริบบิ้นให้ละ เอ้ย กด F เพื่อเปลี่ยนร่าง
God damn, this is gonna come in.
เจ็ดเคเปลี่ยนร่างได้ด้วยว่ะ
All right, I should get to higher ground.
โอเค
Find out where I am.
หลังจากนั้นก็โดดขึ้นไปข้างบน ปึ๊บ ตอนนี้ จากที่เจมเป็นทหารหรือเป็นหัวหน้าทหารตอนนี้เจมได้เป็นตัวอันตรายของทุกคนไปแล้ว
Wait a minute. I know this neighborhood. That's my church.
โอเคเดี๋ยว หลังจากผมเข้าโบสถ์แล้วออกมาจาก
Wonder if Father Guerra's in. Sure could use some spiritual advice right about now.
นอกโบสถ์นี่ ผมก็ จบคลิปเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปในโบสถ์ก่อน โอเค อ้าวมึงก็อีกตัวหนึ่งคนอีกแล้วเดี๋ยวก็โดนจนได้ เฮ้ยอ้าว โอเค ยอมละ
Father,
พ่อ
I'm not gonna hurt you.
มันทำอะไรข้างนอกเนี่ย
James?
เจมเหรอ เอาละฮะ
That is quite a story.
ทั้งเมืองเนี่ย
But I don't know why you've come.
มัน
I came to you because you know things, Father.
ลุกลามไปหมดเลย ผมเข้าใจ
You hear things. I came to you because I need your help.
ผมต้องการให้พ่อช่วย
I heard a lot of things.
ใช่พ่อก็คิดอย่างนั้น
The infection just swept everyone away. I tried to help, I did everything. But then there was the Blackwatch.
เล่าเรื่องแต่ก่อน ที่มันติดเชื้อ
What did they do?
Rounded up the healthy, put them in camps, gave them the disease, put them in cages with the monsters.
อ๋อสัตว์ประหลาด
Some old friends and I, we tried to get them out, but they caught us.
You do not fuck with Blackwatch.
ดาวฟักเฉย
I'll be happy
สงสัยชอบกินฟักทองนะ แหม ทุกคนนี่มีแต่ฟักฟักฟักเพียบเลย โอเค เหมือนหลวงพ่ออยากให้เราไป
If what Mercer says is true, I need to look into Gentek and Blackwatch.
ทำอะไรสักอย่าง แต่ผมก็ขอจบคลิป
Who's in charge around here?
ตรงนี้เลยละกัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปสำหรับ คนที่ดูนะฮะ ผมก็ขอจบ ตรงนี้เลยละกันเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า
Father, if Blackwatch made the virus, then they killed Maya and Colette.
มี โอกาส หรือยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะกลับมาอัดต่ออีกทีนึง
What would you do?
สำหรับ
You tell me that.
Prototype ภาค 2 นะฮะ ก็ ขอบคุณนะฮะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็อย่าลื
What the hell was that?
มกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับ Blake Hunter TH ทำคลิปต่อไปนะฮะ แล้วก็ขอบคุณนะฮะ ที่มีผู้ติดตามประมาณ 200 กว่าคน ขอบคุณมากที่ อยู่กับ เบคมาตลอดนะฮะ ถึงแม้ว่าเบค เพิ่งเริ่มทำช่อง แต่จะทำแบบของตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของช่องเบคไหมก็อาจจะมีนะฮะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับไลฟ์สด กับอัดเกมนะฮะ แต่ถ้าเกิดมีโอกาส ว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวก็อาจจะกลับมาเล่า ประวัติอัลบี้ให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ สำหรับวันนี้ อย่าลืมเข้าไปซื้อของร้าน GG key store กันเยอะๆด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบ
Shame that it took so long to rescue me from the guilt you used to tie me to your family tree. I guess your training failed, you're not in charge, I'm free. Your patriarchal prison won't hold me. Now this conversation's finally over. Mirror, mirror, now we're done. I pulled myself together now. My mind and heart are one.